โอ้ ฟ้า
ของแท้แท้
มาแม่ เจ้า
เกลือเหรอ
ย่างเลย
เดี๋ยว
ให้มันคุก่อน
เราจะให้เจ้าหาปลาดังหาคน เอ้ย หาคนหาปลา
แบบใส่ฟืนก็ได้ โอ้ย ใส่
เดี๋ยวมันจะติด
ผู้นอนเต็นท์ก็มีเนาะ ยังบ่มีไผเข้ามาทักทาย สบายดีทุกคน สบายดี FC ผู้ใดเข้ามาแล้วทักทายสบายดีแน่ ฝากกดไลค์กดแชร์แน่เด้อจ้าทุกคน สบายดี สบายดีทุกคน สบายดีตอนเช้า อยู่จังหวัดร้อยเอ็ดจ้า อากาศดีแฮงเนาะพี่น้อง แบบ เดี๋ยวขอไลฟ์สดเฟซบุ๊กก่อนเด้อ ผู้ใดอยู่จังหวัดใดทักทายสบายดีแน่จ้า สบายดีทุกคน ขอไลฟ์สดอยู่ยูทูบ อยู่เฟซบุ๊กแน่เด้อพี่น้องก่อนเด้อ <coughs> สบายดีร้อยเอ็ด อากาศดีมาก สบายดีทุกคน ตอนนี้เฮาอยู่ร้อยเอ็ด อากาศดีแฮงจ้า แบบเบิ่งทางหลังพี่น้อง มื้อแลงเขาสิมานอนเต็นท์อยู่นี่ อากาศดีแฮง ไผมาเบิ่งแล้วฝากกดไลค์กดแชร์แหน่เด้อ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งเขาตกปลาพี่น้อง ตกปลาอยู่หนอง แบบกินสดๆ เลยทุกคน โอ้ สาวๆ เพิ่นกำลังตื่นแต่นอน ทางนั้นเป็นนา นาแซงพี่น้อง สาวกึ่มภาษาลาวเอิ้นว่านาแซง ผู้แจนะ คือมุมน่ะเพิ่นตกปลาพี่น้อง ตกปลาขึ้นมาสดๆ ใหม่ๆ ก็เอามาเผามาย่างกินเลย เพิ่นแข่งขันตกปลาเนาะ ผู้ ศูนย์พระคุณเนาะพี่น้อง แบบมันเป็นศูนย์คริสตจักรของคริสเตียนเนาะ เขาค่ายอยู่จังหวัดร้อยเอ็ดทุกคน สบายดีห้าคน จากนครสวรรค์ภาคกลาง สบายดี สบายดี FC ที่น่าฮักทุกคนจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์ให้แหน่เด้อ เดี๋ยวพาไปเบิ่งอันหนองปลา โห อากาศดีแฮงพี่น้อง จังหวัดร้อยเอ็ดน่ะ ดีอีหลีใดพี่น้องเอ้ย แบบเบิ่งตะเว็นกำลังขึ้น อยากให้ทุกคนมาดื่มด่ำบรรยากาศนำกัน อากาศเย็นเย็น เย็นสบาย แบบว่ามันเย็นแล้วมันกับน่ามาเที่ยว ไปเบิ่งต้นไม้ใบหญ้าเบิ่ง แบบอากาศสดชื่นแจ่มใส แบบบรรยากาศดีแฮงทุกคน ปูๆ ต้นมงต้นไม้เนาะ ต้นไม้ใหญ่หลายๆ อยู่ประเทศไทย เดี๋ยวพาไปเบิ่งอันตกปลา ตกปลาแล้วกะเอาขึ้นมาปิ้งเลยใหม่ๆ พี่น้อง เบิ่ง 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 มาเที่ยว มาเที่ยวร้อยเอ็ดนำกัน อยู่นครสวรรค์เพิ่น ปลา หนาว หนาว ก่อกองไฟพร้อม
จ้ะ
ตกปลาสดๆ ขึ้นมากิน
หมดเลย
โปรแกรมเขาเริ่มบ่าย น้ำดื่มอะไรไหม เอาอะไรกันไหม
อยากสรรเสริญ
อากาศดีแฮงพี่น้อง
แล้วแม่โพพี่
มางานค่ายจ้า มาเด้อเจลุง จังหวัดร้อยเอ็ด สบายดีครับน้องสาว สบายดีบ่าว บ่าวเจลี่บ่ เว้าอ่านชื่อผิดขอโทษขออภัยจ้า มาเที่ยวร้อยเอ็ดงานค่ายจ้ะทุกคน สบายดี FC ทุกคน ฝากกดไลค์กดแชร์ให้แน่ ก่อไฟ หาปลาสดๆ เบิ่ง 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 หนาว อากาศหนาว ผิงไฟทุกคน เพิ่นกำลังตกปลา แล้วก็สิเอาขึ้นมาปิ้ง เบิ่งพี่น้อง หนาวปะนี่ อากาศหนาวเย็นแฮงอยู่ร้อยเอ็ด 14 องศา เบิ่ง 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 เลิศแฮงเนาะ ก่อไฟ บรรยากาศดีแฮงพี่น้อง เอาไปแจ้งเตือนปีหน้า โอ้ ปลา ปลา
เอามาจากดวงเงินเบ็ด เอามาจากคัน
ร้อยเอ็ดบ้านใดเนาะ
โอ้ย ขาดแล้ว ตอนแรกเพิ่นว่าวางได้จัด
บ้านอีหยัง บ้าน
10 ดวงได้บ่อาจารย์
บ้านน้อง บ้านหยังก็พี่เฮิรน
ที่นี่บ้านหยัง อาจารย์ ถามอาจารย์เสื้อแดง เจ้าของ
ถ้ามีลำ
อาจารย์ บ้านหยัง
อันนี้บ้านหยัง
เพิ่นถามบ้านหยัง
บ้านนี่บ่
บ้านคันหัก
บ้านคานหัก โอ้
บ้านคานหัก
เมื่อคืนนี้สิริพาลงทางข้ามคลองพี่น้อง
อยู่บ้านนี่บ่ ผู้ใดเป็นโสดมาอยู่บ้านนี่คานหักเลย
เมื่อคืนนี้ผู้สิริพาข้ามถง สมมุติตกคลอง งึดหลาย อยู่ระยองอุ่นๆ โอ้ มาอยู่ภาคอีสานเด้อ หนาวแฮง หนาวแบบเย็นๆ พี่น้องเอ้ย เย็นคือจั่งอยู่ในตู้เย็นน่ะนะ แบบมาอยู่ไทยกะฟีลกะดีแนวหนึ่ง แบบอากาศเย็น เย็น เย็นแบบ เย็นหนาวแบบมันบ่มีฝุ่นนะพี่น้อง คันคืออยู่ลาวแล้วแบบว่าแห้ง ลมหนาวแล้วแบบว่า ผิวนี่บ่อยากสิเว้า ผู้ทีมงานสาวๆ เพิ่นกำลังก่อไฟ เพิ่นสิปิ้งปลา อยู่ประเทศลาวนี่แบบว่า แห้งจนแบบว่า ผิวแตกเนาะ แบบต้องเข้าใจว่าฝุ่นมันหลาย แต่คะแนนอยู่อัน คันอยู่ไทยนี่แบบโอเค บ่เป็นหยัง แบบว่า ผิวบ่แตก <laughs> อยู่ประเทศไทยนี่โอเคอยู่
เดี๋ยวผมต้องไปเฮียใหม่แล้วล่ะ
เข้าค่ายหลายมื้อบ่ วันพุธก็กลับแล้วจ้ะ พอดีว่างานค่ายของคริสเตียนเพิ่นมาฟื้นฟู มีเอื้อยฮักมาทางอเมริกา ฮู้จักกับเพิ่นหลายปีแล้ว เพิ่นเป็นคริสเตียนก็เลยแบบคิดฮอดเพิ่นก็เลยมาทักทายสบายดีเพิ่น เพราะว่าฮู้จักกันในเฟซบุ๊ก ผ่านทางเฟซบุ๊ก เพราะว่าเพิ่นไปอยู่พุ้นโดนเลยเนาะพี่น้องเนาะ บรรยากาศดีขนาด ร้องเพลงให้ปลาฟัง แล้วก็ตกปลาไปพร้อม
สับเลย สับสวน
สาวๆ เพิ่นตื่นแต่นอน สาวสีคือถือผมมานอกอะนะฮะ ใส่ โอเค โอเค <laughs> เพิ่นกางเต็นท์นอนมื้อแลงพี่น้อง ดีมาก ดีมาก Thank you.
กึ่มบ่หั่น
แม่น
ข้อยละมากางเต็นท์นอน เห็นเพิ่นนอนอยู่หั่นอยู่
ถ้าเต็นท์เป็นเด็กไว้ให้เจ้ากับสาวสุกเพิ่นเฮอนอนสองอันเด้
แม่น โอเค
แม่น อยากให้ลมเขาเปิด
อันนี้สาวเซโนโสดพี่น้อง สาวหมวกขาว โสดเบิดปี ขอบคุณค่ะ ขอให้สนุกทริปนี้ เพิ่นว่า เบิ่งตะเว็นกำลังขึ้น แบบ อุ้ย บรรยากาศดีแฮงทุกคน อยากให้ทุกคนมาดื่มด่ำบรรยากาศสดชื่นแจ่มใส
เขาว่าอุ่นได้นอนนั่นนี่
แม่นบ่
เขาคิดผิดแล้วว่ามัน
เออ แน่นแม่นวะ มันคือใยแมงมุมพี่น้อง เบิ่งซอยนี่ มันคือใยอีหยังอันนี้ คือบ่เคยเห็นจักเทื่อ ใยแมงมุม
แบบใยน้ำหมอกหั่นแหละ
แม่คะนิง <laughs> บ่แม่น
กางไว้ให้เจ้ากับสาวสุก
อ่ะ กาง กาง
เอาหมอนมาไว้เลยก็ได้
อุ่นบ่นี่ฮะ เบิ่ง เบิ่ง ข้อยสิเข้าไปเบิ่งอยู่ใน มันสิอุ่นอยู่บ่
อุ่นได้
อ้าวหูย พี่น้อง มื้อแลงข้อยสินอนอยู่เต็นท์นี่พี่น้อง เบิ่งซอยข้อยนี่ มันเลิศ เบิ่ง มื้อแลงข้อยสินอนอยู่เต็นท์ โอ้ย คือมาคักแท้นี่ เอาเสื่อมาเลยบ่
เออ เอาสองคน
โอเค โอเค ไปเอาเสื่อมาก่อนจ้ะพี่น้องเด้อ ส่ำนี้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ออกแต่เต็นท์พี่น้อง ไปเอาเสื่อก่อนจ้ะ พวกสาวๆ โอเคทุกคน ไปเอาเสื่อมาใส่ก่อนพี่น้อง ไปก่อนค่ะ บ๊ายบายทุกคน